เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองครับสำหรับช่วงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับทางด้านของทีมงาน iDentity V ได้มีการปล่อยความสามารถของ hunter ตัวใหม่ล่าสุดของโลก iDentity V เข้ามาครับหลายๆคนเรียกเขาว่าหมออีกาบางคนก็เรียกว่า Nightmare ครับแต่ว่าในคลิปคลิปนี้ผมขอเรียกเขาว่าหมออีกาแล้วกันฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ความสามารถของ hunter ตัวใหม่ล่าสุดกันครับโดยในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมีการหยุดเป็นช่วงๆด้วยเพื่อจะอธิบายความสามารถให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนั่นเองเริ่มต้นเรามาดูกันที่ passive ส่วนตัวกันก่อนครับสำหรับ passive ของหมออีกานั้นเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่หมออีกาหรือว่า hunter ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ไล่ล่าทางด้านของ survivor จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมากนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ skill กันบ้างครับโดย skill ตัวแรกครับมีชื่อว่าสอดแนม skill ตัวนี้ครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องปลดล็อก skill แต่อย่างใดเริ่มเกมมาเราสามารถใช้งานได้เลยการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายครับเพียงแค่เรากดทางด้านของ skill รูปดวงตาหรือ skill สอดแนมครับมันจะมีการล็อกที่เป้าหมายหรือว่า survivor และจะมีการเก็บชาร์จเรื่อยๆถ้าเกิดสมมติว่าการเก็บชาร์จนี้เต็มนะครับจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปกรงเล็บสามขีดอยู่บนหัว survivor เมื่อมีทางด้านของสัญลักษณ์เกิดขึ้นตรงหัว survivor แบบนี้แล้วครับจะทำให้ทางด้านของหมออีกาเขาสามารถเปลี่ยนแปลงการโจมตีแบบปกติที่เป็นการเดินตีแบบธรรมดาครับเป็นการพุ่งหรือว่ากระโดดเข้าไปโจมตีผู้รอดชีวิตแบบระยะไกลครับ คราวนี้เรามาดูกันต่อครับสำหรับ skill ที่สองครับ skill นี้ไม่ต้องปลดล็อก skill แต่อย่างใดเช่นเดียวกันครับเริ่มเกมมาสามารถใช้งานได้เลย skill นี้มีชื่อว่า skill อีกาครับความสามารถของ skill อีกาก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่เรากดใช้งาน skill อีกาแล้วเราสามารถเลือกเป้าหมายได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเครื่อง Cypher ที่ยังไม่เสร็จเก้าอี้จรวดที่มีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่หรือแม้แต่ทางด้านของเครื่องเปิดประตูทางออกครับเราสามารถเลือกได้เมื่อเราเลือกแล้วจะเป็นการส่งอีกาไปหากบริเวณรอบๆตรงนั้นมี survivor อยู่ครับทางด้านของอีกาจะบินรอบๆหัวของ survivor และจะแสดงออร่าของ survivor ให้เราเห็นด้วยจริงๆแล้วทางด้านของ skill อีกาครับเราไม่จำเป็นต้องส่งอีกาไปที่เครื่อง Cypher เก้าอี้จรวดหรือว่าประตูทางออกครับเราสามารถส่งไปตรงไหนก็ได้ซึ่งถ้าเกิดบริเวณตรงนั้นมี survivor อยู่ก็จะมีการแสดงออร่าเช่นเดียวกันครับคราวนี้หลายๆคนก็อาจจะสงสัยครับอ้าวแล้วจะมีการล็อกเครื่องไว้ทำไมครับก็คือว่าเราสามารถล็อกได้เลยว่าอีกาของเราให้ไปอยู่ตรงเครื่อง Cypher เก้าอี้จรวดหรือประตูทางออกที่เราต้องการแบบเป๊ะๆครับส่วนถ้าเกิดเราจะโยนหว่านทางด้านของตัวอีกาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ เรามาดูกันต่อครับอีกหนึ่ง skill ความสามารถที่ค่อนข้างจะดีมากๆครับมีชื่อว่าลางร้ายครับผมสำหรับ skill ลางร้ายเราจะต้องทำการปลดล็อก skill ขั้นที่หนึ่งก่อนหรือว่าหลอดสีเหลืองใต้ชื่อ survivor ครับปลดล็อกขั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับเราถึงจะใช้ทางด้านของ skill นี้ได้ความสามารถของเขาคือว่าเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยตัวอีกาออกไปแล้วครับ เราสามารถใช้ skill ลางร้ายที่ผมเอาสี่เหลี่ยมวงเอาไว้ด้านขวามือเนี่ยเมื่อเรากดไปแล้วครับเราจะทำการ warp หรือว่า teleport ไปที่ตัวอีกาที่เราปล่อยไปได้นั่นเองครับและหลังจากที่เราทำการ teleport หรือว่า warp ไปแล้วครับเราจะต้องติด cooldown อยู่ที่ ห้าสิบ วินาทีครับถึงจะทำการ warp หรือ teleport ได้อีกหนึ่งครั้ง เรามาดูกันที่ความสามารถสุดท้ายครับผมมีชื่อว่าการล่าสัตว์ครับเป็นเหมือนคล้ายๆกับ passive ส่วนตัวที่มาเสริม skill สอดแนมหรือว่า skill ดวงตาครับเมื่อเราปลดล็อก skill ขั้นสุดแล้วครับผมแล้วก็มีการล็อกเป้าหมายที่ survivor แบบ skill สอดแนมครับเราสามารถกระโดดทำการโจมตีได้แต่ว่ารอบนี้เราจะกระโดดทำการโจมตีได้ถึงสองครั้งครับ และนี่คือความสามารถทั้งหมดครับของหมออีกาครับหรือว่า Nightmare ที่หลายๆคนเรียกครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือใครงงสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะให้ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอแบบยาวๆแบบไม่มีการคั่นกลางนะครับผมแล้วคลิปนี้ผมก็น่าจะต้องจากลาทุกคนไปก่อนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ใครงงสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวผมมาตอบทุกข้อสงสัยแน่นอนวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ